ครับที่ใส่ปุ๋ยจะซับซ้อนนิดหน่อยครับตรงเฉพาะแค่ตรงที่ดึงสลักเนี่ยตรงที่ปล่อยปุ๋ย ผมจะดึงให้ดูนะ ดึงปุ๊บ เห็นไหมจะเปิดแค่นี้เพราะผมตั้งเอาไว้ แค่ไร่ละครึ่งกระสอบครับต่อให้ดึงแรงแค่ไหนมันก็จะอยู่แค่นี้ตลอด เนี่ย ทีนี้มาดูว่าทำไมมันถึงล็อกได้ ตรงนี้ แบบนี้ เนี่ยครับมันจะเป็นที่ล็อก ไม่ให้เนี่ยเวลาดึงมันจะชนเห็นไหม เนี่ยไม่ให้ไปเกินนี้ลงแค่นั้นเอง ตรงนี้ก็จะเป็น เนี่ยตัวดึงสปริง ส่วนเชือกนี้ก็จะยาวไปถึงข้างหลัง ตรงนี้ เอาไว้ปล่อย เราทำที่เกาะเอาไว้ เราจะใช้ปุ๋ยแล้วก็ดึง พอเรา ถึงหัวร่องของงานถึงแล้วก็ปล่อย มันก็จะกลับไปที่เดิมเนี่ย ส่วนท่อพวกนี้ก็ คือ <laughs> ไม่อธิบายเนาะมัน เอาเป็นว่าดูต้นแบบแล้วก็คิดวิธีเอาครับ เนี่ยแบบเนี้ย ก็จะเป็นท่อต่อลงมาด้านล่างปล่อยมาข้างล่างอย่างนี้ ข้างหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกัน แบบนี้ เหมือนกัน